แต่ตอนนี้นะคะสำหรับกระแสของการกักตุนสินค้าเนี่ยค่ะช่วงนี้เนี่ยเรียกว่าทุกจังหวัดเลยนะคะก็จะมีการตรวจนะคะสำหรับในเรื่องของปัญหาการกักตุนสินค้าค่ะโดยทางผู้ว่าราชการจังหวัด ฉะเชิงเทรานะคะท่านก็ไปตรวจราคาสินค้าอุปโภคบริโภครวมถึงเนื้อสัตว์ด้วยในช่วงใกล้เทศกาลตรุษจีนนี้ซึ่งท่านผู้ว่าฉะเชิงเทราท่านย้ำเลยนะคะว่าถ้าหากพบเห็นว่ามีการกักตุนสินค้าหรือว่าจำหน่ายสินค้าในราคาที่ไม่เป็นธรรมก็สามารถแจ้งได้ที่สายด่วนแปดริ้วไม่ทิ้งกันค่ะ โดยที่ตลาดบ่อบัวอำเภอเมืองฉะเชิงเทราค่ะนายไมตรีไตรติลานันท์ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมด้วยพาณิชย์จังหวัดสาธารณสุขจังหวัดฝ่ายปกครองตำรวจภูธรอำเภอเมืองฉะเชิงเทราและศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดฉะเชิงเทราก็ลงพื้นที่นะคะไปสำรวจราคาสินค้าอุปโภคบริโภคโดยเฉพาะเนื้อหมูค่ะ จากการที่ลงพื้นที่ไปเนี่ยนะคะก็พบว่าพ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะติดป้ายแสดงราคากันอย่างชัดเจนเนี่ยค่ะติดไว้เลยกิโลกรัมละเท่าไหร่นะคะ โดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ยใกล้เทศกาลตรุษจีน ไม่ว่าจะเป็นราคาผักผลไม้เนื้อไก่เนื้อหมูหัวหมูซึ่งถือว่าเป็นส่วนสำคัญเลยล่ะค่ะสำหรับการประกอบพิธีไหว้เจ้าในช่วงเทศกาลตรุษจีนไปตรวจดูเนี่ยก็พบว่าไม่มีการกักตุนสินค้านะคะราคาก็เป็นไปตามกลไกตลาดไม่มีอะไรผิดปกติค่ะ ซึ่งท่านผู้ว่าฉะเชิงเทราท่านก็แนะนำด้วยนะคะว่าก่อนซื้อสินค้าเนี่ยก็ควรจะดูด้วยว่าร้านมีป้ายปศุสัตว์โอเคหรือเปล่าโดยป้ายปศุสัตว์โอเคเนี่ยนะคะจะเป็นป้ายที่แสดงเลยว่ามีมาตรฐานเนื้อสัตว์มีความปลอดภัยพร้อมกับขอความร่วมมือว่าถ้าหากพบเห็นว่าร้านใดมีการจำหน่ายสินค้าที่ผิดปกติหรือว่ามีการกักตุนสินค้าก็แจ้งได้ที่สายด่วนแปดริ้วไม่ทิ้งกันมีเบอร์โทรศัพท์สำหรับสายด่วนนะคะสำหรับชาวฉะเชิงเทราค่ะถ้าหากพบเห็นนะคะโทรไปได้เลยหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ สาม แปด ห้า หนึ่ง สอง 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 สองค่ะ